สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พามาฉีดยาฆ่าหญ้าแปลงอีเหลืองน้อยที่บ่ต้องยกร่อง ใช้ร่องเดิมแปลงนี่แหละ ทุกคนดู หญ้าอย่างงามเลยนี่ เกษตรกรกำลังฉีดอยู่นี่ ฝนก็ตกอย่างดี จักจิตายไหมดู แปลงนี้เราก็ปล่อยทิ้งมานานแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าเราก็มัวแต่ไปยุ่งกับแปลงอื่น เห็นว่ามันเกิดแล้ว เราก็เลยยังบ่มีเวลามาจัดการหญ้าจักที วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีก็เลยมาดูแปลง แล้วก็โอ้ย สะทัน ฝนมันตกเนาะ เผื่อมันจิงามไปกว่าเก่า หมายถึงหญ้าน่ะนะ ก็เลยมาฉีดยาดีกว่า ถ้าใครจำได้เนาะค่ะ แปลงนี้เราก็ปลูกแขกดำมาก่อน ตอนที่ว่าเราจะทำมันนาเนาะ แล้วทีนี้มันก็แล้งตายดับแนวหมด แต่ทีนี้เราก็บ่ยกร่องซ้ำ ทีนี้เราก็ใช้ร่องเดิมอีกซะด้วยนะ บ่ยกร่องใหม่ แล้วเราก็เลยเอาอีเหลืองน้อยมาปลูกกัน แต่ว่ามันก็พอมันได้ฝนมันก็อย่างงาม เสมอลึบเลยเด้ทุกคนเอ้ย ดูเถอะ ถ้าใครไปดูคลิปย้อนหลังจีเห็นว่าเราบ่ได้ยกร่องเดิม ดินก็จีแห้งๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวหลังจากเกษตรกรเขาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว เดี๋ยวเขาขึ้นมา เดี๋ยวจิพาทุกคนไปดูสูตรการฉีดยาฆ่าหญ้าใบกว้างและใบแคบเนาะค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีสารจับใบ ก็เอาแบบเพียวๆ กันไปเลย เดี๋ยวจิพาทุกคนไปดูเด้อค่ะ ไปจ้าทุกคน จิพาไปดูเกษตรกรเขา เขาทำสูตรการฉีดยาฆ่าหญ้า ตอนนี้ใส่อะไรคะ ใส่น้ำเนาะค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็เทน้ำใส่เป้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็จิใส่ยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตแอมโมเนีย มันใช้ได้ทั้งใบกว้างและใบแคบ ถูกไหม ตอนนี้เราก็เทยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตแอมโมเนีย อันนี้ก็ตีต่างว่าหนึ่งฝา เอ้ย ไม่ใช่ ตีต่างว่าหนึ่งปลากระป๋อง เพราะว่าเองบ่มีถ้วยตวงเนาะค่ะ อันนี้ก็ตัดขวดเอา ตอนนี้เราก็เทน้ำ เทน้ำลงไปเลยนี่ ยาฆ่าหญ้ามันก็จะมีฟองแบบนี้แหละทุกคน หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยไม้กายสิทธิ์ของเรา <laughs> ไม้กายสิทธิ์ของเราก็คือ กิ่งไม้สะเดาแห้งๆ แค่นี้แหละค่ะ แล้วเราก็เทน้ำพอนั่นแหละ เต็มเป้แล้วเราก็เดินไปฉีดเลยทีนี้ ทีนี้ก็รอมันตาย รอหญ้าตายแค่นั้นแหละทุกคนเอ้ย มันจะยากอะไรเนาะ เขาบอกว่าถ้าบ่อยากให้เกิดฟองต้องใส่สบู่ลงไปในตะกร้ากรอง มันยังจิบ่มีฟอง ถ้าใครลองทำแล้วได้ผลก็คอมเมนต์กันได้เด้อค่ะ เดี๋ยวเกษตรกรจิลงแปลงแล้ว เดี๋ยวเราจิพาไปดูเกษตรกรฉีดยาฆ่าหญ้า ไปกันเลยจ้า ตอนนี้เกษตรกรก็เริ่มทำการฉีดยาแล้วนะคะ หญ้าก็งามงามทุกคนดูเถอะ เราก็พยายามอย่าฉีดให้มันโดนยอดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใบมันจิไหม้เนาะ หลายๆ คนก็อาจจิรู้แล้วแหละ แต่ว่าก็มาบอกคนที่เขายังบ่เคยได้ทำ ถ้ามันเป็นประโยชน์กับทุกคนก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเนาะค่ะ เผื่อไปแชร์กันได้เนาะ ใครมีประสบการณ์การฉีดยา การดูแลต้นมัน ใครมีประสบการณ์ที่เจ๋งๆ ก็มาแชร์กันได้เนาะค่ะ มาคอมเมนต์กันได้เนาะค่ะ เดี๋ยวเราจิตัดภาพไปแปลงข้างๆ ดีกว่า ตัดภาพมาอย่างรวดเร็วเนาะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกันกับแปลงมัน อันนี้คือแปลงปลูกข้าวของคุณพ่อ พ่อปลูกข้าวนี่นะ กำลังงอกอย่างงามเลยทุกคนนี่นะ กำลังแตก เม็ดกำลังแตกยอดอ่อนๆ มาแล้วนี่ ฝนตกกะดูเถอะ ดินก็ชื้นดี คือสิได้หลายตังค์อยู่แล้วว่านี่ ปีนี้รัฐบาลชุดใหม่เขาหน่อย หรือว่ายังไง มันคือราคาตกแท้ บาทกว่าวันนี้เขาว่า นี่ก็ไปขายมันได้ 2 บาท 70 นู่นน่ะ แต่ว่าบ่มีแป้งก็ยังว่าทำไมขาดทุนไว้แก โอ้ย เกษตรกรอย่างเราก็จิได้ไปเซ็นปุ๋ยเจ๊กอีกแล้ววะ นี่มีแต่เซ็น เซ็น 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 นี่ทำอะไรได้ก็บ่มีกำไรเนาะ แต่ว่าก็พากันทำอยู่นั่นแหละ จักจิทำไมเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังพอขำๆ เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาฉีดยาฆ่าหญ้าให้ดูเนาะค่ะ หวังว่ามันจิตายเนาะ ตายต้อนรับฝนซะละวะนี่ หือ หรือบ่ตาย หือ มันจิงามกว่าเก่า เดี๋ยวทุกคนคอยไปดูคลิปหน้าเด้อว่ามันจิตายบ่ตาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ